หนุ่ม กะลารู้ความจริง คนใกล้ชิดยักยอกเงิน 66 ล้านไปใช้ส่วนตัว ลั่นเสียแรงที่ไว้ใจเตรียมบวช 15 มิถุนายนนี้ หลังจากที่นักร้องเสียงนุ่มชื่อดังหนุ่ม กะลาเดินทางเข้าพบทนายเดชา เพื่อมอบหมายให้ยื่นฟ้องคนใกล้ชิด 2 คน ที่ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 โดยการโอนเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวโดยทุจริตรวม 452 ครั้ง เป็นเงิน 66,359,957 บาท มีพยานหลักฐานชัดเจนและยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด พร้อมทั้งบอกว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับคดีชู้สาวหรือเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแต่อย่างใด ล่าสุดทนายเดชาเปิดใจในรายการตกมันบันเทิงเผยว่า มีการฟ้องเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมา ซึ่งคนที่ยักยอกเงินได้โอนตั้งแต่พฤศจิกายน 2558 ถึงเดือนกันยายน 2566 รวม 452 ครั้ง เป็นเงิน 66,359,957 บาท โดยวิธีเอาเงินออกจากบัญชีหจก.มี 2 วิธี คือ 1. ถอนเงินสดจากบัญชี 89 ครั้งเป็นเงิน 32,955,037 บาท และวิธีที่ 2 คือโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวทั้งหมด 3 บัญชีเป็นเงิน 33,404,920 บาท ตอนที่โอนคนที่ยักยอกยังมีหุ้นส่วนในบริษัทอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนแล้ว คนที่ยักยอกได้รับความไว้วางใจจากหุ้นส่วนคนอื่นๆ ให้เป็นผู้มีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินของหจก.ร่วมกับเพื่อนอีกคนที่เป็นพนักงานบัญชีซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของเขา ทนายเดชาเผยต่อว่าไม่ได้บอกว่าเป็นเมียหลวง แต่เป็นคนใกล้ชิด ซึ่งระหว่างถอนเงินออกไปหนุ่ม กะลาไม่รู้ เพราะไว้วางใจ พร้อมบอกเสียแรงที่ไว้ใจ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเข้าไปยุ่ง ให้สองคนนั้นเป็นคนจัดการทั้งหมด สืบทราบมาว่าเงินที่ถูกโอนออกไป เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ของหจก.และมารู้ความจริงตอนที่มีคดีฟ้องชู้กัน เพราะได้มีการเรียกรายการเดินบัญชีมาดู จึงโป๊ะแตกเลยถึงรู้ความจริง ส่วนคดีฟ้องหย่าหนุ่ม กะลายังไม่ได้ฟ้องหย่า แต่ในส่วนคดีที่จูนภรรยาฟ้องมือที่ 3 ยังดำเนินต่อไปอยู่ในชั้นศาลอุทธรณ์ และด้านมือที่ 3 ฟ้องกับภรรยาจดทะเบียนในข้อหาเบิกความเท็จ ซึ่งทั้งสองคดีไม่เกี่ยวข้องกันเพราะโจทก์คนละโจทก์คนละคน ยืนยันไม่ใช่ฟ้องเพื่อเอาคืน ทั้งนี้หนุ่ม กะลาหลังรู้ความจริงก็ตกใจเสียใจ เสียแรงที่ไว้วางใจ จึงยังตัดสินใจบวชในวันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้ บวชเพราะเสียแรงที่ไว้ใจผิดหวัง ไม่คิดว่าคนที่เราไว้ใจที่สุดจะเอาเงินของบริษัทไป ซึ่งเป็นเวลา 9 ปี พร้อมบอกว่าคดีนี้มั่นใจ 100% เพราะหลักฐานชัด